สวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยเคารพรักท่านนะ กับผมกับรายการน้าตินโชว์รถรายการไอตินนั่นแหละนะที่โชว์รถโชว์อะไรของมันอ่ะสี่สี่สี่สองอ่ะนะตามยุทธศาสตร์ของมันนั่นแหละมันจะโชว์แหละรถสี่สี่สี่สองจากทรงอเมริกานะเขาเจอหลักนะที่มากันนะไม่ว่าจะเป็นรถสไตล์ อาหรับนะสไตล์ออสซี่นะดูดูช่วยมันไปหน่อยแล้วกันนะช่วงนี้เนาะแล้วก็กระโจมตีกระแสผมมีไม้เด็ดอะไรมันไม่มีหรอกมีแต่คลิปรถไอตินแหละเอาไว้สู้นะสู้ทางการเมืองก็สู้ได้แหละรถไอตินมันดีช่องมันคุณภาพเอามาสู้เอามาช่วยนะในการหาเสียงของผมแล้วกันเลยแหละนะดูดูกันไปนะใครยังไม่กด subscribe ก็ฝากกดรบกวนกดให้ด้วยนะกด subscribe กดแชร์กดไลค์นะใครจะกดก็กดแต่ผมไม่กดนะเพราะฉะนั้นรายการตรงนี้จะสร้างสรรทำมันมานะเพื่อประโยชน์แก่คนชอบ สี่สี่ สี่สองนะคนออฟโรดนั่นแหละนะส่วนใครจะแต่งก็แต่งแต่ผมไม่แต่งนะเพราะฉะนั้นฝากกันไปด้วยนะจ๊ะ ก็สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถรายการดีๆที่มีการจัดแต่งรีวิวนะครับผมเกี่ยวกับรถ สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและการจัดส่งบริการนะครับหรือเรียกง่ายๆครับรถที่จัดทำมาเพื่อ culture หลักของคนออฟโรดเลยนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณลุงตู้ด้วยนะครับผมที่เข้ามาแนะนำรายการและรีวิวช่วยน้าตินนะครับตามที่แฟนคลับเรียกร้องกันมาเลยช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปหน่อยนะครับพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจหลักส่วนตัวและงานหลักที่ค่อยๆคิดงานขึ้นมานะครับเพื่อช่องอัศราวุธมณีรัตน์เจริญตานะครับฝากนานาทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่วยกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถดีๆหนึ่งลำนะครับที่แต่งแบบสไตล์ล้อหล่อในสไตล์ double cab นะครับกับรถ Ford Ranger นะครับหรือตัวนี้จะเป็นรุ่นไหนนะครับผมตามมาครับมีเครื่องเท่าไหร่ตามมาครับใส่ล้ออะไรตามมาครับคุณพี่ครับและที่สำคัญนะครับ accessory ของอะไรช่วงล่างหนักไหมกับราคาที่เย้ายวนแค่ไหนน้าตินเชื่อเลยนะครับผมรถคันนี้จะเป็นขวัญใจคันใหม่ของพี่ๆหลายๆท่านอย่างแน่นอน และมาเริ่มกันที่เจ้า Ford สุดหล่อลำนี้นะครับผมที่มาในนาม Ford Wildtrail นะครับกับเจ้า Double Cab สี่ประตูกับเครื่อง สามพันสองร้อย กันเลยนะครับคุณพี่ครับผมมากันหนักๆกับเครื่องใหญ่ๆในสไตล์ super wide สีขาวนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมบรรจุกับล้อยางนะครับผมในขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับผมมาเริ่มที่ล้อเลยนะครับเป็นล้อแท้ล้อเท่นะครับผมเป็น full L นะครับผมที่มีขอบขนาดใหญ่นะครับผมงานเมกาแท้สวยสดใสตัวนี้เป็นที่จับตาและต้องใจของพี่ๆเพื่อนๆมากมายในตลาดไทยเลยนะครับผมที่ไม่ได้มาตัวเปล่าอย่างแน่นอนนะครับเขามากับยาง เค เอ็ม สาม นะครับหรือ เค เอ็ม สาม ในงาน บี เอฟ Goodrich นะฮะตัวนี้มีลายและสันดอกที่สวยเอาไว้ลุยได้อย่างสะใจเหมาะแก่คน ชื่นชมธรรมชาติอย่างคุณพี่ต่อนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับเจ้าของรถคือคุณพี่ต่อนะครับพี่ชายที่ใจดีที่มาในนาม Running นะครับไทยแลนด์สวยงามและตระการตาอย่างแน่นอนนะครับผมและส่วนความร้อนของล้อตัวนี้นะครับมีออฟเซ็ตที่ขนาด ยี่สิบสี่ นะครับผมและมีความกว้างของล้อในขนาด สิบ นิ้วทำให้ดูถ่างนะครับดูกว้างและยื่นออกจากซุ้ม body รถ มีอารมณ์เมกานิดหน่อยนะครับผมประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วกันเลยทีเดียวครับคุณพี่ ส่วนการ connection นะครับในชุดช่วงล่างนะครับบอกตรงเลยนะครับผมเมื่อมากับฟอร์ดงานที่ทิ้งไม่ได้เลยนะครับผมรถคันนี้ได้ทำการติดตั้งนะครับโช้คช่วงล่างกับงานฟอกนะครับงานชั้นดีนะครับผมและมีการ connection กับชุดช่วงล่างของ ARB นะครับใน Arabian Style นะครับตรงนี้สวยงามไม่ลงตัวอย่างแน่นอนนะครับผมและมาต่อกันที่นะครับผมกันแคร้งนะครับมีความจำเป็นอย่างสูงในการปีนป่ายและการเข้าพื้นที่ออฟโรดนะครับไม่ว่าจะเป็นในการกันเชิงรากไม้งานโขดหินนะครับตรงนี้ป้องกัน body ตัวเครื่องนะครับหรือตัวแทงได้อย่างดีแน่นอนนะครับคุณพี่ต่อนะครับผมเลือกใช้งานของ ARB อีกเช่นกันครับ และตัดกลับมานะครับผมที่บันไดข้างเลยนะครับคุณพี่ครับตรงนี้ก็มีความจำเป็นอีกเช่นกันนะครับสำหรับรถออฟโรดและคนออฟโรดนะครับตรงนี้นะครับผมเอาไว้ป้องกัน body ห้องโดยสารนะครับหรือ body ตัวถังได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมคุณพี่ต่อก็เลือกใช้งานของ ARB นะครับผมที่มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์หน้าตาหล่อเหลาชัดเจนนะครับผมมาในงานเหล็กดำด้านข้างและด้านบนเป็น footrest ที่มีความสดใสสวยงามครับคุณพี่ครับและมาต่อกับแอสเซสซอรี่ที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับเอามาเสริมหล่อนะครับผมและศัลยกรรมใบหน้าให้มีความเป็นสามเขากับงาน Arabian Style อีกเช่นกันนะครับในงาน ARB มาหล่อกันแบบอาบังอาบังนะครับตรงนี้จะมีความหล่อเหลาชัดเจนนะครับและไฟที่แถมมานะครับเป็นไฟ daytime นะครับมีความสวยงามและสำคัญนะครับคุณพี่ครับผมตรงนี้นะครับมีความแข็งแรงเหล็กหนานะครับผมเรียกได้ว่างานสามเขาที่ใช้กับแบรนด์ดังๆเนี่ยครับ ARB มาอยู่ในอันดับต้นๆกันเลยทีเดียวนะครับคุณพี่ครับผมและเช่นกันครับเมื่อกันชนหน้าเป็น ARB กันชนหลังก็เช่นกันครับผมในงาน ARB นะครับที่มีความโอบและทรงโอบที่คุณพี่ครับมองยังไงก็งงจะโอบกันไปถึงซุ้มล้อด้านหลังเลยทีเดียวหรือไงนะครับแต่นั่นสิครับผมเมื่อมีการโอบในลักษณะนี้นะครับผมเป็นแนวตั้งและเหล็กหนาชั้นดีนะครับบอกตรงๆนะครับช่วยเสริมอันลอยด้านหลังนะครับให้ดูมีความแข็งแรงบึกบึนและที่สำคัญดูหนามีความอบอุ่นนะครับผมทำให้ balance รถนะครับดูใหญ่ และแข็งแรงจริงๆครับคุณพี่ครับ และด้านกันชนหน้านะครับมีการตกแต่งเสริมนะครับสร้างวิสัยทัศน์นะครับกับการติดสปอตไลท์ในงาน แปด นิ้วเช่นกันครับผมสองชุดงาน ARB นะครับตรงนี้พูดตรงๆนะครับสว่างตาแตกกันเลยครับคุณพี่ และมาเพิ่มเสริมเติมต่อนะครับผมกับการตกแต่ง snorkel นะครับผมที่ช่วยในระบบหายใจของรถนะครับผมตรงนี้ก็มีความสำคัญนะครับและคุณพี่ต่อก็เลือกใช้งานซาฟารีนะครับเอามาระบายอากาศและเอามาระบาย ในการดำน้ำนะครับผม บอกตรงครับ หล่อแบบคลาสสิกจริงๆและเป็นยังไงบ้างครับคุณพี่ครับมาชมรอบคันกันอย่างเต็มตาจุใจกันไปเลยนะครับและตินบอกตรงเลยนะครับผมรถคันนี้มีการเสริมเติมแต่งในระบบสายคลีนอีกหนึ่งคันที่ลงตัวและมีความเหมาะสมนะครับแม่ชมแล้วไม่มีข้อตำหนิตรงไหนเลยนะครับผม เป็นการ balance และ connection กับงานโรงงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคานจับด้านบนและ roll bar ด้านหลังนะครับที่มาจาก โรงงานฟอร์ดนะครับตรงนี้ก็มีงานเสริมเติมแต่งให้ balance และลงตัวซึ่งกันและกันนะครับผมด้านหน้าก็มีเสาการยะรับรองครับและรองรับการเข้าพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะครับผมและที่สำคัญนะครับไซเรียวที่เอามาป้องกันนะครับผมสอดคล้องกับด้านหลังนะครับที่มีการชนทรงโอบอ้อมนะครับตรงนี้ป้องกัน body ตัวถังได้เป็นอย่างดีนะครับแม่ชื่นใจจริงๆนะครับสำหรับรถของคุณพี่ต่อนะครับนตินต้องกราบขอบคุณพี่ต่อมากๆนะครับหรือ Running นะครับนตินขออนุญาตเสริมไปเลยนะครับเป็น Running Thailand เลยนะครับตรงนี้ยืนหนึ่งแน่นอนนะครับผมที่มอบภาพและคลิปรถอันสวยๆนะครับให้ความอนุเคราะห์กับช่องนตินโชรสอัศราวุธมณีรัตน์เจริญตานะครับนตินต้องกราบขอบคุณไว้ตรงนี้เลยนะครับ และสำหรับพี่เพื่อนน้องนะครับที่เข้ามาคอยรับชมและกดไลค์กด subscribe ให้กับรายการนตินโชรส ทางช่องอัศราวุธมณีรัตน์เจริญตานะครับนตินต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงและขอเชิญชวนพี่เพื่อนน้องนะครับท่านใหม่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับรายการนตินโชรสด้วยนะครับเพื่อร่วมทำโครงการดีๆสู่คนออฟโรดนะครับคนรัก สี่สี่สี่สอง และจัดทรงอเมริกันสไตล์นะครับสำหรับวันนี้จากลากันไปกับภาพรถสวยๆของคุณพี่ต่อ Running นะครับหรือ Running Thailand ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีตังใช้และพบกันใหม่สวัสดีครั
ดูท่านผู้ชม
บ